ยังคาใจ สิบเก้า ปี อดีตพระเอกคู่จิ้นตีตัวออกห่าง ชีวิตล่าสุด ราโมน่า ซาโนลารี่ ลาวงการแต่งสามีเศรษฐีเลี้ยงลูก สาม ที่เมืองนอก อดีตนางเอกชื่อดังยุค เก้าสิบ ราโมน่า ซาโนลารี ที่วันนี้ควงลูกสาววัยหนึ่งขวบ น้องโนลิ มาเปิดตัวครั้งแรกพร้อมเคลียร์ข่าวเมาลูกสาวหน้าตาไม่เหมือนพ่อ แล้วอะไรที่ทำให้ต้องขายอพาร์ตเมนต์สุดหรูใจกลางมหานครนิวยอร์ก โดยเจ้าตัวมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด จริงหรอลูกสาวคนนี้เฝ้ารอมา ยี่สิบ ปี ราโมน่าใช่ คือตอนที่แต่งงานใหม่ๆ อยู่นิวยอร์กคุยกับสามี เรื่องชื่อลูกแต่ก็ไม่เคยได้ลูกสาวสักที พอปีที่แล้วย้ายบ้านจากนิวยอร์กออกมานอกนิวยอร์กนิดนึง ตอนแรกเริ่มจากหมาก่อน คุยกับสามีว่าเลี้ยงหมากันไหม สามีบอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่สุดท้ายเราบอกว่าอย่าหมาเลย ลองมีลูกเลยไหม ตอนแรกสามีบอกว่าหยุดที่สองคน คงไม่เอาแล้ว แต่เราก็อ้อนไปอ้อนมาเขาก็บอกว่าได้ ลูกชายทั้งสองคนหล่อเข้ม แล้วคนนี้มายังไง หัวสีทองด้วย สามีมีผมสีทองไหม ราโมน่าไม่ทองค่ะ ลูกชายบอกว่าใช่ครูสอนเทนนิสหรือเปล่า ลูกล้อคือพ่อโมนาผมบรอนตาเขียว ส่วนแม่สามีผมบรอนตาฟ้า อย่างว่ายีนด้อยของสองคนมาเจอกัน ได้ลูกฝรั่งมาตาเขียว ตาออกเทาๆ แต่เชื่อว่ามีคนมาว่าที่ออกจากวงการ เพราะได้สามีเป็นมหาเศรษฐีราโมนา คือตอนที่แต่งงานกัน เขาไม่ได้เป็นมหาเศรษฐี เขามีงานดี มีเงิน แต่ไม่ใช่มหาเศรษฐี ตอนคบกันเมื่อปี สองพันหนึ่ง เขาทำงานมีเงินอยู่ฮ่องกง แต่ทุกวันนี้เขาเป็นตำแหน่งใหญ่ ทำงานเก่ง หาเงินเป็น เขาใช้เงินเป็น อดีตนางเอกดัง ยังเปิดใจถึงสิ่งที่ค้างคาความรู้สึกมาตลอด สมัยโด่งดังในวงการมีผลงานจนกลายเป็นคู่จิ้นแอนดริวเกรกสันเรื่องราวผ่านมาจะ ยี่สิบ ปี แต่เมื่อปีที่แล้วมีคนแท็กรูปคู่มา ก็เลยมาโพสต์ว่าแปลกนะเล่นกันมาสามเรื่องแต่ไม่คุยกันเลย ทั้งที่ตอนแรกเป็นเพื่อนกันไม่เที่ยวกัน ถ่ายละครด้วยกัน คุยกันปกติ แต่วันหนึ่งเขาก็เลิกคุยไม่เฉพาะเราเลิกคุยกับพี่สาวเราและเพื่อนเราด้วยในเวลาเดียวกัน เราก็นั่งคิดว่าเราทำอะไรให้เขาโกรธ แต่ด้วยความเด็กก็ไม่ถามไม่งอก็ช่างไม่คุยก็ไม่ทัก เก๊กต้องเล่นกันต้องต้องน่ารักกันก็เล่นไป พอเทคปุ๊บก็เดินไปเราไม่ได้จะหาเรื่องหรืออะไร มันแค่ลอยออกมาถ้าวันนึงเจอก็ทักนะ เพราะเป็นเพื่อนกันไม่เคยจีบ ไม่ได้เป็นแฟน แต่เพราะเราเป็นเพื่อนกันมาจริงๆ แค่ไม่เข้าใจเราทำอะไรให้โกรธหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจ แต่เจอกันทักทายได้ที่พูดเพราะเราอยู่วงการสั้นและเล่นกับเขาสามเรื่อง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ